คุณเคยสงสัยไหมครับว่าหูฟังราคา ห้าพัน บาท กับหูฟัง Basspro Connect อันไหนไมค์จะชัดกว่ากัน
นี่คือเสียงทดสอบจริงๆ จากไมค์ของหูฟังราคา ห้าพัน บาท และนี่คือเสียงทดสอบจริงจากไมค์ของหูฟังยี่ห้อ Basspro Connect และยังมีระบบ อี เอ็น ซี ช่วยให้สนทนาชัดเจนได้แม้จะอยู่ในที่มีเสียงรบกวน
ตัวเคสมีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา ตัวหูฟังให้เสียงที่คมชัดเบสหนัก รองรับมือถือทุกรุ่น และสำหรับ สามร้อย คนแรกที่เห็นคลิปนี้รับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ใช้โค้ด New Year ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ Basspro Connect มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบครัน การใช้งานก็ง่ายมาก ๆ นะครับ เพียงแค่นำหูฟังออกมาจากตัวเคส กดเปิดบลูทูธมือถือ และกดเชื่อมต่อตัวหูฟังที่ชื่อ Basspro Connect Basspro Connect มาพร้อมกับระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียงลดเสียง และรับสายโทรศัพท์ได้ที่ตัวหูฟังทันที ตัวหูฟัง Basspro Connect ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง สี่ ชั่วโมง ตัวหูฟังสามารถกันเหงื่อกันละอองน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ Basspro Connect มาพร้อมกับไมค์ถึง สี่ ตัว มีระบบ อี เอ็น ซี ตัดเสียงรอบข้าง เหมาะกับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์ หากสนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Connect หรือ Basspro Connect Limited สั่งวันนี้สินค้าภายใน สอง วันเก็บปลายทางทั่วประเทศ เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro